โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม อันนี้นะครับนี่ ผมจะเล่นเกมนี้กับเพื่อนนะครับ โอเคเป็น FC มั้งเพราะว่าเขารู้จักช่องผม มา ตัว กระโดดสูงจัดๆเลย ลากหัวคมๆนะครับ นะรีกระสุนรีกระสุนเขาเป็นคนไทยนะครับในคนนี้ ศัตรูที่เร็วขึ้นอืม วิ่ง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 ยิงยิง นะเดี๋ยวผมจะไปเก็บกระสุน แล้วก็ให้ อีกคนนึงไปเก็บละ ผมพร้อมลั่นไกลละ พร้อมลั่นไกลมากๆเลย แบบลั่นไกลแบบลั่นไกลยิงเว้ย อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น กันหล่อชัด ฮะ อืมไหนดูซิว่าเครื่องปั้นเงิน อัปเกรด เปิดคอมพิวเตอร์ เปิดไปแล้วดีกว่า เล่นกับเพื่อนต่อมา ไปดูของมา โอ้ย ดูเหมือนว่าคนนี้จะเป็น FC ของผมนะครับ ผมจะไปอยู่บน อีเวนต์อีกแล้วอีเวนต์อันหยัง ตังได้น้อยอ่ะเออ ได้น้อยมาก อันนี้คนไทย <laughs> ยิงทำไม แบ่งกันแบ่งกัน โบล่าโบล่าโบเลอร์คักซี่ อืมสดชื่น คอกซี่โบ โบโคล่าโคล่าบ็อกซี่เออโคล่าบ็อกซี่ โอ้สี่บาท อยากซื้อยามอ่ะ ซื้อยามามายิงหัวเพื่อน กระสุนเหรอ ผมจะเก็บตังค์ซื้อยี่สิบบาท ยี่สิบบาท อะไร เอาไว้ใช่ใช่เอาไว้กระโดดไว้ นี่คิดว่าเป็น เหรอ นี่สองนัดแตก ยิงมันยิงมัน กระสุนแทบจะหมดแล้วเนี่ย โอเคโอเคโอเคกระสุนกระสุนกระสุน โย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  เดี๋ยวนะต้องซ่อมอันนี้หรือเปล่า โอเคอันนี้ยังไม่ต้องซ่อม ยังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อมคือโอเคมาคือปกติมา เอ้ย โค้ดได้ไหมเนี่ย ว่าไม่เปิด ยิงโค้ดทำไมเนี่ย กระสุนกระสุน โคลาบ็อกซี่ ไปนะกินโคลากัน อืมอร่อย กระสุนเหลือแปดโหกระสุนน้อยมาก เดี๋ยวนะอันนี้พังหรือเปล่าไม่พัง โอ้โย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  มันยิงแม่นๆอะ จะได้เอ้ย กระสุนไปแล้วกระสุนไปเลย มันยังมีอีกมันยังมีอีกมันยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมดมาชิวๆชิวๆรอบนี้ นี่ผมมียี่สิบบาทมียี่สิบบาท เดี๋ยวนะผมจะไปซื้ออันนี้นี่ซื้อนี่ ซื้อนี่ นี่ซื้อโจร เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโจร เอาว่า มา ซื้อพวกมาช่วยไง เออเราเราต้องซื้อพวกมาช่วย ซื้อพวกมาช่วยซื้อพวกมาช่วย พวกแต่ เราไปก่อนนะโอเค มันมันต้องเป็น เค โอเคมาตอนนี้โซโล่ เล่นเล่นกับ FC เมื่อกี้ก็ดีนะเนี่ยโคตรหนุกอ่ะ มันปีนขึ้นบนหลังคาได้นี่หว่า เฮ้ยแจม มาเล่นเล่นคนเดียวไม่มีปัญหา หรือเปล่า บนหลังคา อ๋อนี่ไง ดูเหมือนว่าจะเป็น คือ โอ้ทำไมแดงอ่ะ อ๋อ หิว ซื้อโคลาบ็อกซี่โคลา สูดเข้าไปเต็มปอด แล้วก็ซื้อของอาหารมาเพิ่มด้วย เช่น ซื้ออันนี้มาเยอะๆเลย สั่งอาหาร ผมต้องสั่งอาหารมากินด่วนๆตอนนี้ ผมต้องขึ้นไปบนหลังคา เพื่อยิง เพื่อยิงตำรวจ คืนที่หนึ่ง อีเวนต์นี่เกลผมเกลียดอีเวนต์ รถมันจะตรงไหน โอ้ สวยแล้วไงหิว โอ้ อ๋อนี่ไง อันนี้ของที่มาสั่งหรือเปล่า อ๋อนี่ไง ของที่ผมสั่งไว้ ผมสั่งเบอร์เกอร์ไว้ จำได้ จำได้ ทำไมแดงอย่างนั้น ทำไมมันแดงอย่างนั้นล่ะ แดงแจ๋เลย ตู้ทองคำ เลือดเยอะขึ้นเหรอ โอ้ ไหวไหมเนี่ย โอ้ จะตาย จะตาย โอ้โห ด้วยด้วยอือ เฮ้ย เล่นไม่ไหว <laughs> งั้นก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย